จอห์นชาวไร่บริการรับเติมเกมราคาถูก เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ด้วยทุนจดทะเบียนบริษัท สองล้านบาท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  ใครจะเติมก็ไปตำกันได้เลยเด้อพี่น้อง จอห์นชาวไร่
มาทุกคนรอบนี้ TOTS มาแล้วนะ เซตแรกลีกเอิง เราดู Star Pass กันก่อนนะ พวกนี้จะ สามสิบ ตัวแหละ แต่เดี๋ยวผมพามาดู Star Pass ก่อน Star Pass อ่ะจะมีมาทิอุสร้อยหกกับร้อยแปดนะ ตัวนี้ร้อยหกที่เห็นอยู่ข้างบนนี้ร้อยหกที่เห็นอยู่ข้างบนนี้ก็คือ Star Pass มาทิอุสนะ ตรงนี้ครับ เราเก็บ Star Pass อ่ะมันจะเป็นร้อยหกแต่เม็ดแดงมันจะเป็นร้อยสิบถึงห้าสิบตรงนี้ นี่ห้าสิบตรงนี้ เรามาจัด tier ว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันจะเหลือสามดาวโดน nerf ไป โดน nerf ไปอ่ะ ผมให้อยู่แค่ประมาณเก่งก็พอเล่นได้ แต่มันโดน nerf เรื่องดาวตรงนี้ไปนะ แต่ถ้าใครจะเพิ่มดาวอ่ะ เขามีระบบใหม่เข้ามาเว้ย ระบบอัปเดต อัปเกรด อัปเกรด pass กดแลกเปลี่ยนมา กดแลกเปลี่ยนมาใช่ไหมแลกเปลี่ยนแล้วก็ตรงด้านขวาตรงเนี้ยมันจะมีให้กด แล้วตรงเนี้ยมันจะเพิ่มเป็นมาทิอุสร้อยแปดทุกคน มาทิอุสร้อยแปดอะเก่ง stat ต่างกันห้าเลยมั้งความเร็วต่างกันห้าเลยอะตัวร้อยหกอะตัวร้อยหกเอ่อจะอยู่ที่วิ่งอยู่ที่ประมาณร้อยสิบเอ็ดอะอันนี้ก็เกมรับอยู่ที่ประมาณร้อยสิบอะไรพวกเนี้ย แต่นี่คือมันเพิ่มมาเป็นร้อยสิบหก ร้อยสิบห้าเลย ตัวเนี้ย meta แน่นอน แต่การจะแลกเราต้องเอาตัว pass อะมาใส่นี่ มาใส่ข้างบน แล้วก็เสียแต้มอีก สี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะ จิ๊กซอว์แล้วก็จะมีนักนักเตะ โอ วี อาร์ ร้อยห้า ร้อยสาม อะไรพวกเนี้ย น่าจะไม่แพงกันเราไปหาซื้อตัวถูกๆได้ เพราะว่ามันมันบอกแค่ โอ วี อาร์ ร้อยห้า ร้อยสาม สามตัวกับห้าตัว พวกนี้ก็แลกมาทิวได้ ใครจะเล่นมาทิวเป็นหลักแล้วอ่ะยังไงก็คุ้มนะทุกคน ตัวเนี้ย meta แน่นอน ตัวเนี้ย มา แล้วก็ต่อมาจัด tier พวกนี้เลย อันนี้ผมเสริมให้ เดี๋ยวเราจัด tier โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ตัวแรกนะครับ อันนี้ผมคัดมาระดับหนึ่งนะ ตัวไหนที่ไม่ได้น่าสนใจมากผมก็คัดออกไปก่อน อันนี้ ซี บี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยอ่ะ มาดินี่ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ตัวเก่าอ่ะ วิ่งอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็เกมรับ ร้อยหก แต่ตัวเนี้ยวิ่ง เก้าสิบสี่ เกมรับ ร้อยเจ็ด อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาดินี่เหมือนสภาพร่างกาย เก้าสิบ กว่ามั้ง แต่นี่คือได้ ร้อยสาม แล้วก็ดูราคาก็ได้ครับว่าเป็นยังไง แต่ เอ ไอ อาจจะสู้มาดินี่ไม่ได้ แต่ stat พอได้นะ แล้วก็ดูราคาแล้วกัน น่าจะประหยัดได้อยู่ ใครที่อยากเล่นตัวนี้หรือเปิดได้อะไรเงี้ย ก็ตัวนี้มาเล่น ผมว่าอยู่ในหมวดที่เก่งได้อยู่ อีกตัวก็มาขึ้นร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งฮัตตุฮัตตุ ฮัตตุอะ ซี บี เหมือนกันครับ ซี บี ตัวนี้วิ่งวิ่งเร็วนะร้อยหนึ่งวิ่งอยู่ที่ร้อยสองเกมรับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันได้ได้เรื่องความเร็วอะไรพวกเนี้ยใครที่อยากได้กองหลังอะไรเงี้ยที่พอใช้ได้ แต่อยู่นี่ก็ประมาณผมว่าอยู่ในกลางๆได้นะ อาจจะยังไม่ได้ค่อนเก่งอะไรขนาดนั้นอยู่ที่กลางๆได้อยู่เพราะว่า work rate ก็ไม่ก็ก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ พลังแฝงก็ไม่ได้ไม่มีเลยอะ่ะ แล้วก็ส่วนสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองมันก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ก็อยู่ที่กลางๆไปก่อน ปึ๊บร้อยสองต่อเลย ตัว โอ วี อาร์ น้อยๆที่มาใหม่มันอาจจะ ไม่ได้เด่นมากอันนี้เป็นกองหน้าเว้ย กองหน้าที่เท้าห้าห้าสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยนะทุกคนความเร็วแบบโคตรเยอะหนึ่งร้อยสิบสามอ่ะ นี่เหมือนเพชรในตมอีกตัวหนึ่งนะคล้ายๆยูเกเลสอ่ะแต่สูงกว่า แต่ สองดาว สองดาวผมก็ไม่มีมีปัญหา หมายถึงว่ามันก็พอสู้กับยูเกเลสได้สองดาวสามดาวเงี้ย มันพอสู้ได้แต่พลังงานมันน้อยนะ สามดาวครึ่งไงครับตัวเนี้ยอายุยี่สิบสองนี่ทำไมมันหมดเร็วจังวะแล้วก็ข้อเสียก็คือตรงนี้ พลังงานหมดเร็วกับสูงสูงแล้วก็ไม่มีพลังแฝงแต่อย่างอื่นอ่ะถ้าใครอยากลองเพชรในตมผมว่า น่าสนใจที่จะลองนะ <laughs> ตรงเนี้ยผมให้มันเก่งก่อนแต่มันโดนอย่างที่บอกอ่ะพลังมันก็น้อยครับ พลังมันก็น้อยแล้วก็ work rate แล้วก็พลังแฝงก็ไม่มีอะไรเงี้ย work rate สูงๆอะไรพวกเนี้ย แต่ทำมาโคตรดีเลย วิ่งร้อยสิบสามอ่ะ เท้าห้าห้าสูงร้อยเก้าห้า สับทีนี่เอาเรื่องนะถ้าใครสายสับอ่ะเล่นเลยเนี่ยตัวเนี้ยน่าสนใจมากเลย แต่หมดเร็วด้วยมันหมดเร็วแล้วก็อาจจะลายลายการยืนอาจจะไม่ดีมาก เพราะว่า work rate สูงๆไงอาจจะเป็นซื้อกองหน้าได้กองกลาง <laughs> สูงๆเนอะเกมรับกลางเอ้ยเกมรับสูง แอล ดับเบิลยู ตัวนี้ครับ แอล ดับเบิลยู ตัวนี้อยู่ด้านซ้ายถนัดขวา สี่ห้า โอเค วิ่งร้อยสิบเอ็ดโอ้พลังงาน โอเค สูงโอ้โหได้ได้ตัวนี้ได้ ผมว่าตัวนี้ดูดีครับใครที่จะลองเอามาเล่นมีเหนือชั้นไซส์ก็อะไรพวกนี้คือ ดีระดับหนึ่งได้ตัวร้อยสองอ่ะผมว่า ให้ meta ได้นะใครที่แบบอยากอยากเล่นตัว มันคือตัว meta ที่นอกกระแสหน่อยอ่ะ ตัวเนี้ย ผมว่าพอมาเล่นได้นะตัวเนี้ย มันดูครบเลยครับเท้าสี่ห้าแต่ส่วนก็ร้อยเกือบร้อยแปดสิบไงแล้วก็พวกนี้ได้ครบหมดเลยเนี่ยการเลี้ยงบอลร้อยสิบสาม แล้วก็ความเร็วอีก ได้ดีเลย แล้วก็อีกตัวร้อยสามต่อครับ ตัว โอ วี อาร์ น้อยๆอาจจะคัดมานิดหนึ่ง ปึ๊บ ร้อยสามอยู่ไหนวะสเกเลียสเกเลียตัวนี้นี่ลิเวอร์พูลไหมทุกคน ตัวเก่าลิเวอร์พูลปะเหมือนเคยใช้เมื่อตอนต้นซีซั่นปะ ตัวนี้ ซี ดี เอ็ม ความเร็วผมว่ามันอาจจะช้าไปนิดนึงสูงสูงแล้วก็ไม่มีพลังแฝงด้วย เป็น ซี ดี เอ็ม เกมรับสภาพร่างกายสภาพร่างกายดูดีแต่เกมรับความเร็วอาจจะไม่ได้เหมาะมากผมให้กลางๆไปก่อนแล้วกันนะสำหรับ โอ วี อาร์ ร้อยสาม stat มันดูแบบ วิ่งช้าไปหน่อยอะ ถ้าเล่นเล่นเวียร่าดีกว่าเวียร่านี่ไป ร้อยร้อยเจ็ดแล้วปะร้อยร้อยห้าขึ้นอะเวียร่า โอ วี อาร์ น้อยกว่านี้ด้วยมั้งเวียร่าถ้าจะเล่น ซี ดี เอ็ม อะ ตรงเนี้ย เป็นเชลซีเหรอเชลซีใช่ไหมไม่ใช่ลิเวอร์พูลใช่ไหม จำผิดเหรอ เพราะเคยเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ววะ เหมือนมันชุดแดงๆนะ เอาต่อครับ อันนี้ก็ ซี บี เหมือนกันตัวนี้ก็ เหมือนจะดีนะเกมรับแล้วก็สภาพร่างกายอ่ะดีไว้ทุกคนสูงร้อยเก้าสิบแต่ความเร็วก็อยู่อยู่ที่เก้าสิบหกเองนะ อยู่ที่เก้าสิบหกมันก็ มันน้อยนิดนึงอ่ะนิดนึง น้อยไปนิดนึง แล้วก็เกมบุก เกมบุกปานกลางเกมรับต่ำเลยครับ เกมรับต่ำแต่เป็น ซี บี ก็ต้องเกมรับสูงด้วยเปล่าวะ กองหน้าปะเนี่ย โอ้โหอันนี้อันนี้ให้เฉยๆก่อนนะ มันมันมัน work rate มันดูไม่ค่อยดีว่ะแต่ใครอยากลองลองได้ครับเผื่อเผื่อเล่นแล้วมันดีแล้วก็มีใครอีก ร้อยสี่ร้อยสี่ ร้อยสี่ตัวตัวนี้กองหน้า เท้าสามห้าสูงร้อยแปดแปดสามดาวโอ้โหตัวนี้เอา ออกไปก่อนกองหน้า เท้ากับดาวมันหนักเลยครับทุกคนตัวนี้ work rate สภาพเอ่อ work rate ก็กับ skill ก็ไม่ค่อยดีครับ แล้วก็มีอีกไหมต่อมาร้อยห้าเลย ตอนนี้เราจะไปเน้นพวก โอ วี อาร์ เยอะๆกันเยอะมาก ต่อมา โอ วี อาร์ ร้อยห้าครับ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไสล่ะโอ้โหอยู่ล่างสุดเลยอันนี้กองหน้าเท้าห้าห้ามาอีกแล้วเว้ยทุกคน เดี๋ยวนี้กองหน้าเท้าห้าห้าเยอะนะแล้วก็สูงร้อยแปดเก้าเกือบร้อยเก้าสิบเลยครับ สามดาวโอ้โหพลังงานน้อยสามดาวโอ้โหวิ่งช้าไป <laughs> มันวิ่งช้าเกินวิ่งเก้าสิบห้า โอ้โหนี้ไว้ก่อนไว้ก่อน คือมัน เท้าดีเลยอะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนสูงกลางโหม่งทรงพลังอะไรอย่างเงี้ยเอาไปโหม่งน่าจะ โอ้โห คือมันต้องเล่นช้าไปนิดนึงอะผมว่ามัน กว่ามันจะขึ้นไปเติมหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสายสับอะไม่แนะนำอะถ้าใครสายเล่นช้าน่ะได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้คนก็คงไม่เล่นช้ากันเท่าไหร่แล้วไง เวลามันน้อยครับเล่นช้าไปมันแบบ เล่นเร็วดีกว่า หรือเล่นกลางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันช้าเกินช้าเกิน อันนี้อ่ะโจนาธานคอร์สอ่ะก็เป็นเอ่อเพชรในตมแต่ก่อนเหมือนกันนะ stat อะไรดีมากเหมือนกัน โอ วี อาร์ ร้อยห้าวิ่งร้อยสิบแปดเลยครับเกมรับเก้าเก้าอะไรพวกเนี้ยใครที่แบบเล่นเพชรในตมหรืออะไรพวกเนี้ย work rate สูงๆอะไรพวกเนี้ยโจนาธานคอร์สเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ที่เอามาเล่นได้นะนี่ก็อยู่ในหมวดที่เก่งได้เลย แล้วก็ร้อยห้าตัวนี้ ซี บี ครับโอ้วิ่งร้อยสองเหรอร้อยห้าตัวนี้โอเคร้อยสองเกมรับเฮ้ยดูดีดูดี กลางโอ้โหได้ได้ได้ ตัวนี้อยู่ในเก่งนะ อยู่ในเก่งได้เลยครับ ผมอาจจะยังไม่ให้ meta เท่าไหร่เพราะว่าตัวไหนที่กึ่งแบบกึ่ง no name นิดนึงหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องลองไปเล่นกันอีกทีหนึ่งว่า เอ ไอ มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันต้องไปลอง test ลองอะไรด้วย วัดจาก stat อย่างเดียวไม่ได้อันนี้ผมวัดจาก stat ให้ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยมันเหมาะที่จะเล่น ซี บี ในระดับ โอ วี อาร์ เท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมว่ามันเหมาะเลยร้อยห้าเนี่ย ใกล้ๆกับบีดิตเลยนะเนี่ย stat เนี่ยส่วนสูงร้อยแปดสิบแปดก็สูงอยู่เลยยังสูงอยู่เลยครับ ถือว่าสูงนะร้อยแปดสิบแปด เกมบุกปานกลางเกมรับสูงด้วยตัวเนี้ยเก่งเลย เลือกมาเล่นได้ถ้าใครอยากลองตัวเนี้ยถ้าราคามันไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าซื้อมามาเล่นนะ อินดี้อะไรกันใส่อินดี้ โฟฟาน่าแต่ก่อนเนี่ยภาคที่แล้วโคตรเก่งเลย คือตูเล่ meta ใช่ไหมตรงกลางอะ โฟฟาน่าก็คล้ายๆกันครับ ภาคที่แล้ว แล้วก็ส่วนสูงหรืออะไรพวกนี้แต่มันก็เริ่มแก่แล้วครับ โอ วี อาร์ ร้อยห้า วิ่งเก้าสิบแปดเกมรับร้อยหนึ่งอะไรพวกเนี้ยแล้วก็สูงสูงส่งไกลส่งอะไรเอามาเล่นได้พอเอามาเล่นได้อยู่นะถ้ามันไม่แพงมากใน โอ วี อาร์ ร้อยห้าเนี่ยอยู่อยู่ที่เก่งได้อยู่แต่ stat มันยังดู จริงๆ โอ วี อาร์ ร้อยห้าเนี่ย stat ผมว่ามันยังได้เยอะกว่านี้ถ้าจะเอาแบบ ให้มันให้มันดูแบบรู้สึกว่าติด meta แต่นี่ stat มันน้อยไปนิดนึงด้วยด้วยความที่อายุเยอะเลยล่ะ อายุยี่สิบแปดละ ตอนหนุ่มๆภาคที่แล้วเนี่ยเฮ้ยโคตรเอาอะ โคตรชอบอะ เป็นตัวที่อยู่ในทีมผมเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เยอะจัดเลย อ่ะ อันนี้ แอล ดับเบิลยู อยู่ด้านซ้ายถนัดขวาโอเค แล้วก็สี่ดาวพลังงานอาจจะน้อยนิดนึงครับ แล้วก็ท่า skill สี่ดาววิ่งร้อยสิบเก้าโอ้เลี้ยงบอลร้อยยี่สิบเอ็ด สูงโอ้ยได้ตัวนี้ได้ใครที่ชอบตัวนี้อ่ะ ที่ตัวเล็กๆอ่ะผมว่าอันนี้เล่นได้ stat มาครบเลย ตัวเนี้ยไม่ว่าจะความเร็วเลี้ยงบอลเท้าอะไรพวกเนี้ยครับแต่ก็จะมีเสียเรื่องพลังงานครึ่งนึงหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันเหลือสี่ดาวไง ถ้าให้ดีหน่อยก็สี่ดาวครึ่งอะครับหรือไม่ก็ห้าดาวไปเลยแต่ก็น้อยอะห้าดาวอะ แล้วก็เท้าสี่ห้าด้วยแต่จะเสียเรื่องตัวเล็กด้วยตัวเล็กอะร้อยหกสิบแปด ใครที่ถนัดตัวเล็กก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็ร้อยห้าประตูอะครับ ประตูตัวนี้โอ้โห ร้อยห้าแต่ ตัวเล็กไปหน่อยครับตัวเล็กไปหน่อยผมก็ขออนุญาตคัดออกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า meta เขาไม่นิยมเล่นตัวเล็กเท่าไหร่ครับมันมันไว้ใจไม่ค่อยได้อันนี้ร้อยแปดสิบเจ็ดเองครับน้อยมากแต่ stat มาดีก็จริง แต่มันก็มาโดนหักลบกับเรื่องสัดส่วนนี่แหละ เนาะตรงเนี้ย แล้วก็ ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ตัวนี้เกมรับอยู่ที่ร้อยห้าน่าจะใกล้ๆกับโฟฟาน่านะ ซี ดี เอ็ม เท้าสี่ห้า ถ้า skill สี่ดาว work rate สูงสูงถ้าใครจะเล่นผมก็แนะนำให้เล่นเป็นคู่แล้วกันแต่ตัวนี้อาจจะอยู่กลางๆก่อนเพราะว่า พลังแฝงหรือเท้าอะไรก็ แต่มันเหมาะกับเล่น คือถ้าเล่นคู่อ่ะเก่งอยู่แต่ถ้าเล่นเดี่ยวมันยังไม่ค่อยแนะนำอ่ะ อันนี้ถ้าใครเล่นเดี่ยวก็อยู่นี่ถ้าใครเล่นคู่ก็ขึ้นมาอยู่ในเก่งได้อยู่ เพราะว่ามันเป็น work rate สูงๆให้แนะนำเล่นคู่ดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นูโน่แมนเดสเหรอ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะตัวเนี้ย นี่ครับ แอล บี ด้านซ้าย วิ่งร้อยสิบเจ็ดเกมรับร้อยสามเลี้ยงบอลร้อยสี่ เท้าห้าสี่แล้วก็พลังงานสี่ดาวครึ่ง สูงกลางพลังแฝงไม่มีแต่เล่นได้ตัวนี้เก่ง นูโน่แมนเดสอะ แต่อาจจะไม่ได้ติด meta เท่าไหร่แต่ผมว่ามันเก่งตัวเนี้ย เพราะเคยเจ้ามาเล่นรอบหนึ่ง เจออีกฝั่งเล่นโคตรดี stat อะไรก็ดูดีแล้วก็ร้อยห้า ร้อยห้าอีกตัวตัวนี้ ซี เอ เอ็ม สองเท้าไหมเฮ้ยมาสองเท้าร้อยเจ็ดสอง สี่ดาวพลังงานสี่ดาวอาจจะน้อยนิดนึงนะไม่แน่ใจว่ามันจะหมดหรือเปล่าถ้าใครเล่นตะบี้ตะบานก็อาจจะหมดอะถ้าใครเล่นไม่ตะบี้ตะบาน ซี เอ็ม มันก็ไม่ค่อยได้วิ่งเยอะหรอก มันอยู่ตรงกลางไงส่วนมากมันก็วิ่งไปก็ไปส่งให้กองหน้าอะไรพวกเนี้ย ตรงนี้เล่นได้นะเนี่ย ร้อยเจ็ดสองโอ้โหพลังแฝงโคตรเยอะ เกมบุกสูงเกมรับปานกลางด้วยมีความผิวอาจจะไม่ได้เร็วมากนะตัวเนี้ยมันจะไปเด่นเรื่องการส่งบอลกับการเลี้ยงบอลน่ะ ตัวเนี้ยต้องอาศัยความผิวหน่อยตัวนี้เก่งครับ ต่อไปขึ้นร้อยหกเลย ร้อยหกร้อยหก อาร์ ดับเบิลยู ถนัดซ้ายโอเคโอ้โหโอ้โห อันนี้โดน drop ไปแล้ว stat ดีเลย วิ่งดีเลย ถ้าใครสายสับมันก็พอเล่นได้อะฝืนๆเล่นอะไรอย่างเงี้ย work rate กลางๆถ้าโดน drop นะเท้าห้าสาม work rate กลางๆแล้วก็ skill สามดาวตรงนี้ก็โดน drop หน่อย แต่ถ้าใครอยากมาฝืนเล่นเล่นเพื่อความชอบอะไรเงี้ยมันก็เล่นได้อะความเร็วมันได้อยู่อะเห็นไหม stat อะมันโคตรดีเลยวิ่งร้อยสิบแปดการเลี้ยงบอลร้อยยี่สิบสามอะโคตรผิว สัดส่วนก็ดูดีนะแต่มันต้องฝืนๆเล่นหน่อยเพราะว่า skill มันมาไม่ครบอะผมให้แค่กลางๆก็พอมันมันยังไม่ถึงกับเก่งมาก stat ดีอย่างเดียวอะ แล้วก็ตัวไหนต่อนี่ ซี ดี เอ็ม เออนี่วิ่งร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเกมรับร้อยสิบกว่าเนี่ยสิบสี่อย่างเงี้ยสูงร้อยแปดเจ็ดโอเค ซี ดี เอ็ม โอ้โหสูงสูงอีกแล้วทำไมมันมาสูงสูงบ่อยจังวะ ซี ดี เอ็ม เนี่ย อยู่กลางๆแต่ stat มาดูดีนะสัดส่วนก็ได้ด้วยร้อยแปดเจ็ดด้วยครับ ถ้าใครเล่น ซี ดี เอ็ม สองตัวก็เล่นนี่แล้วกัน ซี ดี เอ็ม สองตัวก็อยู่เก่งอยู่ แต่ไม่ค่อยแนะนำเล่นสองอ่าตัวเดียวนะ ซี ดี เอ็ม อะ ซี เอ็ม ตัวเดียวมันอาจจะหลุดตำแหน่งบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมบุกสูงเกมรับสูงไง แล้วก็ตัวนี้เลย นี่เลยโอลิมปิกเนี่ย ดียงเนี่ย สูงร้อยเจ็ดเจ็ดเท้าห้าห้าครับ ซี เอ เอ็ม ทุกคน ห้าดาว พลังงานอาจจะน้อยนิดนึง แต่นอกนั้นได้หมดเลยวิ่งร้อยเก้าอ่ะเร็วด้วย ซี เอ เอ็ม เนี่ยร้อยเก้าเนี่ย โอ อาร์ ร้อยหกแล้วก็ส่งบอลร้อยเจ็ดยิงร้อยเจ็ดเนี่ยเลี้ยงบอลร้อยสิบเก้าเกือบร้อยยี่สิบอ่ะเกมบุกสูงเกมรับต่ำ โอ้ยบักนี่ นี่เลยให้มานี่ก่อน <laughs> แม่งดีว่ะตัวเนี้ย น่าสนนะน่าสนนะ แล้วก็ตัวดึง อันนี้ กองหน้าเท้าห้าห้าครับสูงร้อยเจ็ดห้า โอ้ยดาวเสียเสียดาวนิดนึง โอ้โห work rate สูงสูง จริงๆให้เกิด meta เลยนะเนี่ย ให้ให้ตรง meta อยู่เหมือนกันนะ แต่ work rate กับดาวมันโดนแบบหน่อยอ่ะก็ให้อยู่ที่เก่งก่อนนะ อาจจะให้อยู่ที่เก่งไปก่อน เพราะว่า เรื่องเท้าเรื่องอะไรมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าเล่นผมแนะนำโยเกเลสน่าจะดีกว่าไหมเพราะว่า work rate ดีกว่าเท้าห้าห้าเหมือนกันสูงกว่าด้วยอะไรเงี้ยสามดาวเหมือนเหมือนกันด้วย เล่นโยเกเลสน่าจะดีกว่าครับโยเกเลสอ่ะมันจะติด meta มากกว่าผมก็เลยให้ตัวนี้ไปไปเก่งก็พอไง มันเล่นได้ แต่อาจจะไปเทียบกับโยเกเลสโยเกเลสดูดูเหมาะสมกว่า บาโคล่า จริงตัวนี้ก็กึ่งใน meta อยู่แล้วนะ ด้วยสัดส่วนที่ดูดีด้วยครับพอพอส่วน คือคล้ายๆแกเรตเบลอะ สัดส่วนอะ ร้อยแปดสิบหกครับส่วนสูงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแกเรตเบลด้านซ้ายแต่แต่วิ่งช้ากว่านะแกเรตเบลวิ่งร้อยยี่สิบหก อันนี้ร้อยยี่สิบสองเลี้ยงบอลร้อยสิบเก้าครับ แล้วก็พลังงานอาจจะน้อยนิดนึงสี่ดาวผ่านอยู่แล้วครับแล้วก็สูงกลางเนี่ยพวกเนี้ยมีเหนือชั้น ยิงปั่นโค้งเล่นได้เลยผมว่าเล่นเอามาเกือบ meta ได้ meta ได้ตรงเนี้ย แล้วก็ ร้อยเจ็ดละโอ้มาร้อยเจ็ดเร็วมากเลยนะ เพราะเขาขยับ โอ วี อาร์ ขึ้นมาร้อยแปดร้อยเก้าแล้วนะ กลับมาต่อเลย ตัวไหนต่อ นี่ ซี เอ็ม หุย ทำไม stat มันดูดีจังวะ โอ้เป็น ซี เอ็ม ที่ stat ดูดีนะเนี่ย ร้อยเจ็ดวิ่งร้อยสิบสองครับ สภาพ ร่างกายแบบดูดีเลยอ่ะสิบสองเลยอ่ะ เกมรับร้อยแปดแต่เท้ากับดาวอยู่ใน ซี เอ็ม จะไม่ work อ่ะโอ้โห work rate กลางๆด้วย ให้ให้มันค่อนเก่งแล้วกันนะให้อยู่ที่เก่งอ่ะ อยู่ที่เก่งได้อยู่จริงๆอยากให้ meta เหมือนกันนะ ถ้ามันแบบเท้าสี่ห้าสี่ดาวพวกนี้ครับทุกคน ถ้าถ้าสี่ดาวแล้วเท้าสี่ห้านะมันแน่นอนอ่ะสูงร้อยเก้าเอ็ดด้วย stat โคตรดีแล้วแต่ work rate ก็กลางๆอาจจะคล้ายตัวเล่แต่ก็น่าจะเล่นได้แหละ work rate กลางๆแต่มันจะเสียเรื่องเท้ากับนี่แหละครับ ดาวนี่แหละแต่ก็ให้เก่งไปก่อนเพราะว่าโดยรวมมันมันถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็มาคินยอสอ่ะ มาคินยอสวิ่งร้อยสี่โอเคร้อยเจ็ดวิ่งร้อยสี่ เกมรับร้อยยี่สิบหกเยอะนะร้อยยี่สิบหกถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็สภาพร่างกายร้อยสิบห้า โอเคได้ meta ได้มาคินยอสเนี่ย ตัวนี้เล่นได้นะถ้าใครอยากเอามาเล่น มาคินยอส ไอ้นี่ วิตินยาเนี่ยผมโคตรชอบเลย ตอนเล่นอ่ะมันเล่นแบบมันสมองดี ตอนดูปารีส อันนี้ก็ ซี เอ็ม ครับมันยังไม่ buff เลยอ่ะทุกคน คือเท้ายังสามห้าอยู่เลย ซี เอ็ม อ่ะแล้วก็ skill สี่ดาวอ่ะนอกนั้นก็ดูดีนะแล้วก็ work rate สูงๆอะไรดูดีหมดมันก็เหลือแค่ปรับเท้ากับ กับดาวอ่ะ แต่ยังเล่นยากนะผมว่าเล่นยากอยู่ให้แค่ประมาณเก่งแล้วกันเนาะ ประมาณเก่งไปก่อนนะคือถ้าปรับมาเมื่อไหร่ก็ขึ้นไป meta เลยเนี่ยพวกเท้ากับตรงเนี้ย แต่มันจะมีสัดส่วนที่ตัวเล็กด้วยนะกองกลางอาจจะเบียดไม่ได้ ชีวิตจริงอาจจะดูดีแต่เวลาเล่นเล่นในเกมอ่ะตัวเล็กมันเห็นผลนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะ เนี่ยเชฟเชนโก้ร้อยเจ็ด ปรับมาแล้วของดีคือสี่ดาวจากสามดาว เท้าสี่ห้าความเร็วร้อยสิบเจ็ดเลยครับแล้วก็แลกแต้มแค่สามร้อยแต้มนะ สูงกลางเนี่ยตัวเนี้ย meta อยู่แล้วขึ้นมาเลย ในที่สุดเขาก็ปรับมาให้เรียบร้อยแล้วครับเชฟเชนโก้ จากสามดาวเป็นสี่ดาวเพราะตอนแรกมันสามดาวมันก็อยู่แค่เก่งอะ สามดาวอะแต่นี่คือแบบก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าปรับห้าห้าเมื่อไหร่ก็ขึ้นไปเลย เชฟเชนโก้ยิงคมอยู่แล้วครับ คุ้มนะตัวเนี้ยถ้าจะแลกอะ แล้วก็มาที่ร้อยแปดเลย ร้อยแปด ร้อยแปดดอนลานูมาผมว่าแม่งแบบ meta จัดเลยนะ ดอนอ่ะมัน meta อยู่แล้วอ่ะแล้ว stat มันโหดจัดเลยอ่ะ คือไปเทียบกับปีเตอร์เช็คร้อยเจ็ดแล้วอ่ะปีเตอร์เช็คอ่ะอยู่ที่ประมาณ ปีเตอร์เช็คมันอยู่ที่แบบไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยยี่สิบเลยปะ stack อะแต่นี่คือร้อยยี่สิบสี่ยี่ห้าเฉลี่ยแล้วประมาณยี่ห้าสี่ stack ตรงเนี้ย สี่ stack อะร้อยยี่ห้ายี่หกยี่สี่ยี่แปดอะ คือ stack หลักๆตรงนี้โคตรโหดเลยคือมันแบบ meta เลยแบบจัดเลยอะใครได้มาว่าตีบวกได้เลยนะ หรือ คิดว่าเราจะรอร้อยเก้าอย่างนี้ก็ได้แต่แค่ใน head to head ผมว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอะ เพราะ head to head ไม่ต้องใส่ใจ โอ วี อาร์ ไงแต่ถ้าเล่น manager ด้วยก็ต้องรอร้อยเก้ารออะไรกันไปก็ได้ถ้าใครงบเยอะ อันเนี้ยร้อยแปดเป็นแบบ stack แม่งโคตรเวอร์เลย แล้วก็ ซี ดี เอ็ม ครับ ซี ดี เอ็ม ตัวนี้สูงร้อยเจ็ดสิบสี่เท้าสี่ห้าโอเค เฮ้ยมันเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะเนี่ยถ้าแบบเนี้ย พลังงานสี่แล้วก็สี่ดาวด้วยเนี่ยเท้าสี่ห้าเนี่ยสี่ดาวเล่น ซี เอ็ม นะเนี่ยครบเครื่องครับทุกคนตัวนี้ได้ โอ้โห work rate กลางๆแต่ก็ต้องลองดูอะ work rate มันเป็นไงเวลาเล่นจริงอะ เล่น ซี ดี เอ็ม หรือจะเล่น ซี เอ็ม ก็ได้นะเนี่ยตำแหน่งรอง ซี เอ็ม ได้แน่เลย เนี่ย ซี เอ็ม อาร์ บี ได้ด้วย ทั้งความเร็วเกมรับการเลี้ยงบอลมีความคล่องตัวสูงด้วยโอ้ตัวนี้คุ้มๆ ดูดีนะ meta อยู่ meta อยู่ตัวนี้ให้เลย เฮ้ยแล้วก็อีกตัวนึงครับ เจอหลานตัวนี้ก็ปรับมา เจอหลานตัวเก่าๆอ่ะก็คือเท้า สามห้าครับตอนนี้เขา buff ขึ้นมาแล้วสี่ห้าครับเดี๋ยวนี้คือ TOTS buff ขึ้นมาหลายตัวเลยนะบอก บอกเลย ตัวนี้เจอหลานเล่นได้เลยทุกคน อยู่ meta แน่นอนตัวนี้ครับ ขึ้นมา meta แน่นอนเจอหลาน ถ้า เอ ไอ หรือการเล่นแล้วแต่ผมว่าเจอหลานอ่ะมันจะมีความเล่นยากนิดนึงตรงคล้ายๆพวกเดอะบอยพวกแลมพาร์ดอ่ะมาครบเครื่องจริงนะแต่เวลาเล่นจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีความอืดเล็กๆน้อยๆอ่ะที่คนเขาอาจจะไม่ค่อยค่อยนิยมเข้ามาเล่นเท่าไหร่อ่ะ ต้องต้องลองต้องลองดูว่าตัวนี้อ่ะมันจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าถ้าดีขึ้นอ่ะปรับขึ้นไปข้างบนได้เลยนะแต่นี้ผมให้อยู่ meta อยู่ดี แต่มันจะเหลือนิดนึงอ่ะที่บอกไปนั่นแหละลองดู ถ้าเล่นแล้วก็ปรับถ้ารู้สึกว่ามันเก่งเก่งมากๆอะไรเงี้ยก็ปรับขึ้นไปโคตร meta ไปเลยแต่พวกนี้มันโหดมากอยู่แล้วไงไอตัวด้านนู้นอะ มาติอุสดอนอะไรเงี้ยมันมาโหดจัดแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้นี่จะบอกว่าวิ่งเป็นม้าไม่ได้มันเสือชีต้าแล้วอะวิ่งโคตรเร็วอะ ร้อยสามสิบเอ็ดน่าจะเร็วสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยร้อยสามสิบเอ็ดครับโอเวลันเนี่ย คือแบบโหดจัดเลย ตอนนี้มา meta จัดๆแล้วครับมันก็อย่างที่บอกแหละมันก็มาเพื่อจะฆ่าแกเรตเบลเดี๋ยวแกเรตเบลตัวใหม่ก็จะมาฆ่ามันต่อ <laughs> แต่นี่มันมานะมันมาก่อนไง เฮ้ยมันมาทีหลังไงเออมาทีหลัง มาทีหลัง stack มันก็ไปเลยอ่ะโคตรเวอร์ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับครบเครื่องอยู่แล้ว ไม่ต้องเท้าห้าห้าก็พอเล่นได้ครับถ้าเป็นปีก ใครได้มาก็ตีเลยขนาดแค่ร้อยแปดนะร้อยแปดวิ่งไปร้อยสามสิบกว่าแล้ว โคตรโหดอ่ะมันติด meta อยู่แล้วครับตัวเนี้ย ขอแค่มันมาเพราะว่ามันไม่มาตั้งแต่ร้อยสามอ่ะ <laughs> โอ้ยลัน แล้วก็เดเมเล่ครับ เดเมเล่เป็นอีกตัวหนึ่งที่จริงๆก็มาตรฐานนะก็คือครบเครื่องเหมือนกันครับแต่ที่เขาไม่เล่นกันก็จะมีสัดส่วนที่ตัวเล็กลงนิดนึงแล้วก็ พลังงานอาจจะหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้พลังงานสี่ดาวก็ แทบจะ เยอะแล้วอะแต่ก่อนมันก็ สี่ดาวครึ่งห้าดาวกันอะ เดเมเล่ตอนนี้สี่ดาวมันก็ตัวอื่นก็เริ่มสี่ดาวกันเยอะเหมือนเขาตั้งใจจะให้เรามีตัวสำรองแหละมีตัวสำรองไว้เปลี่ยนไว้อะไรอย่างเงี้ย ให้ตลาดมันสะพัดเราจะได้ซื้อตัวมาเป็นตัวสำรองด้วย เดเมเล่เล่นได้ครับจริงๆก็อยู่ใน meta ได้นะ อยู่ในแบบโคตร meta ได้อยู่เหมือนกันตัวเนี้ย ครบเครื่องเหมือนกัน แล้วก็มาขึ้นร้อยเก้าต่อสามตัวสุดท้ายครับ สามตัวสุดท้ายตูลาม โอ้โห สามตัวนี้คือไม่ต้องพูดแล้วว่า <laughs> คือแบบ แต่ละตัวนี่คือแบบโหดแล้ว ตูลามก็ มาร้อยเก้าเลยอะแล้วก็ดูดิวิ่งร้อยสิบเก้าจะโอ้โหเกมรับร้อยยี่สิบเจ็ดอะสภาพร่างกายร้อยยี่สิบหกอะโอ้โห สี่ดาวครึ่งเฮ้ย บุกต่ำเกมรับสูงเลยเหรอ tackle ด้วยอะ เอ้ย เพิ่งเคยเห็นว่ะ เกมบุกต่ำเกมรับสูงอะปกติเกมบุกปานกลางเกมรับสูงก็ก็ดีมากแล้วนะโอ้ย ไม่พูดเยอะละลากไปเลยโอ้โห แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปนี้มาให้ดูอยู่ผมเล่นในแรงครั้งแรกเลยเล่นครั้งแรกเป็นยังไงเดี๋ยวทำเป็นคลิปให้ดูฟานบัคเทนอ่ะ ใครอยากเห็นรีวิวเดี๋ยวผมตัดช็อตที่ผมเล่นครั้งแรกให้ดูฟานบัคเทน ร้อยแปดแปดไม่ต้องพูดเยอะแล้วป่ะฟานบัคเทนอ่ะวิ่งจากร้อยสิบสามเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะอย่างอื่นก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็ทุกอย่างก็ครบเครื่องหมดเลยไหนจะเท้าไหนจะดาวพลังงานสี่ดาวครึ่งก็เหลือเฟือแล้วก็ work rate ปรับใหม่ครับตัวเก่าคือกลางกลาง รายการวิ่งผมว่าตัวนี้รายการวิ่งโคตรดีเลย แต่เดี๋ยวมันจะพูดแล้ว spoil ไงเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปตอนที่ผมตัดเล่นฟานบัคเทน เนี่ย ปรับมาดีเลยครับ ยิงกงยิงไกลอะไรได้หมดเลยฟานบัคเทนอ่ะเร็วเลยอ่ะโคตรเร็วอ่ะขึ้นไปเลยไม่ต้องพูดเยอะตัวเนี้ยอองลีด้วยอองลีตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับมันมีกองหน้าที่เป็นร้อยห้าอยู่แล้วตัวใหม่มาผมก็คิดว่ามันควรจะ เป็น แอล ดับเบิลยู แหละมันจะได้ มันจะได้มีทางเลือกเยอะขึ้นใครอยากเล่นกองหน้าก็มีแล้วก็ แอล ดับเบิลยู ก็มีตัวนี้อองลีครับวิ่งร้อยยี่สิบแปดครับผม โอ วี อาร์ ร้อยเก้าเล่นได้เลยตัวเนี้ย สูงกลางด้วยเหมือนอองลีจะเป็นกลางๆปะตัวร้อยห้าผมไม่มั่นใจนะ ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นสูงกลางปะเพราะปกติ ที่ผมมั่นใจคือร้อยสามแหละอองลีอ่ะมันจะเป็นกลางๆแต่ร้อยห้าผมจำไม่ได้ว่ามันปรับ ปรับมาเป็นสูงกลางได้อย่างร้อยห้าแต่ตอนเนี้ย คือสูงกลางเนี่ยคือคือดีเลย คือภาพจำผมอองลีมันกลางๆไงแต่ตัวเนี้ยคือเป็นสูงกลางคือผ่านละ ดีเลย แบบบุกเลยอะเอาไปยืนหน้าได้ยืน แอล ดับเบิลยู ได้พลังแฝงก็เยอะเลยเหนือชั้นยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยยิงประตูจากที่ไกลได้ด้วยปั่นโค้งเนี่ยสบายเลยครับไปยืนปีกยืนหน้าได้แต่แนะนำยืนปีกก็ได้ หน้าก็ไปเล่นพวกเท้าห้าห้าถ้าจะจริงจังแล้วก็อองลีก็ไปยืนปีกเอาไว้หักยิงเอาไว้แบบสับยาววิ่งอะไรพวกนี้ติดเมตาแน่นอนครบทีเนี้ย ทุกอย่างมาครบครับ อ่ะขยายให้ดูตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็น จัด tier แบบคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูกันใน TOTS เพื่อใช้ในการตัดสินใจเนาะทุกคนเนาะอันไหนที่ทุกคนว่าเฮ้ยตัวนี้ผมคิดว่าอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็สามารถปรับปรับขึ้นตามตัวเองที่อันนั้นได้เหมือนกันอันนี้ผมจัดมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันเผื่อช่วยในการตัดสินใจแลกเปลี่ยนนักเตะอะไรเงี้ยว่ามันอยู่ใน tier ประมาณเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้านล่างนี้ไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมมา stream ได้ด้วยหรือมีคลิปใหม่ๆอะไรพวกนี้ หรือใครคิดว่าตัวนู้นตัวนี้เป็นยังไงก็พิมพ์บอกคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับแล้วเจอกัน อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะเดี๋ยวมาจัด tier ให้ดูอีกรอบ บ๊ายบาย